แต่ของเราก็ยืนยันชัดเจนว่ากองทุน
ทุกคนวันนี้เราจะมา
แต่ว่าตอนที่คุยกัน
เอาชีวิตรอด100 วันในแมป
แต่ผมไม่ได้คุยกับท่านคุณเสนอ ก็เห็นว่า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหุยมาตอนแรกก็เจอไอ้หมูแล้วมาตอนแรกก็เจอหมูแล้ว
ตอนนี้รัฐบาล เรื่องความสัมพันธ์
มาตอนแรกก็เจอหมูแล้ว
เมื่อ
โอ้ยมันมาทำ
แค่ต่างนอกประเทศชาติพรรคก็มีท่าทีออกไปเลยก็คงไม่เหมาะสำหรับ
นาตามธรรมชาติไหมเนี่ยทุกคน โอ้ย creeper แกอยา
คืนนี้มันจะกลายเป็นประเด็นเพราะก่อนหน้านี้ที่ฝ่ายค้านหรือใครก็ตาม
มาครั้งแรกก็เจอหมูแล้วทุกคน ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าตอนนี้เราอยู่ใน map อะไร
อาณาเขต
map
พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล
ปรสิตนั่นเอง
บอกไม่ต้องกังวลเกาะกูดมันเป็นของไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วรับทราบโดยทั่วกันแต่พอฟังคุณมานิตเหมือนเขาก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะ
เดี๋ยวผมขอนี้ก่อน เดี๋ยวนะ
เขาไม่ได้คิดแบบนั้นเอ๊ะแล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหมในอนาคตนะครับ
ไม่มีอะไรใช่ไหม ไปแล้วนะจ้า
ทีนี้ครับมาที่เรื่องออมสินนะครับของรัฐบาลนะครับก็อย่างที่บอกมันก็มีเรื่องร้องเรียนอะไรต่างๆเข้ามาเรื่อยๆอย่างล่าสุดครับคุณสนธิยาสวัสดิ์
น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวมากๆแถวนี้น่ากลัวมาก ไปแล้วจ้าไปอยู่แล้วจ้า
ก็เป็นรัฐมนตรี
ไป
ที่ออกมาร้องประเด็นเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
ไม่น่าเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยหาเสียง แบบหนึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยพอเอามาทำมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
ไม่น่าเลย
อย่างนี้มันถือว่าขัดรัฐธรรมนูญไหมหาเสียง้เกินจริงไม่เป็นไปอย่างที่หวังหรือเปล่า
ไปทำไม creeper อีกแล ว creeper คนเดียว
ไปดูรายละเอียดกันหน่อยครับ
creeper คนเดิมเกิดใหม่
สนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึก้ษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรม
โอ ย skeleton มาทุกคนขอให้ไม่มี skeleton และปรสิตกันแล้วกันนะ
และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร
creeper ด้วย creeper และปรสิตขอให้ไม่มีฮะ
บอกว่า มาร้องเรียน ยื่นเรื่องร้องหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คือแพทองธารชินวัตร
แล้วผมไม่ได้ดูอะไรเลยว่ามันมีตัวอะไรได้แต่ที่รู้ว่ามีหมูตัวหนึ่งนะ
กรณีโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ที่ดำเนินการไม่ตรงปก
หมู วัวแกะเนี่ยควรมี
เรื่องนี้ตนเคยคัดค้านยื่นร้องที่กกต.
ชาวบ้านนี่ควรมี
มาแล้ว ตอนนั้นน่ะมองว่า
แต่ตอนนี้หนีก่อนนะครับตอนมืดแล้ว
ตอนหาเสียงก่อนเลือกตั้ง หาเสียงแบบนึง แต่พอทำนะมันจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีการไปร้องสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้รับคำตอบกลับมาว่า
ตีไม่ได้อะ
ขอให้ตนพิจารณาใช้สิทธิ์ไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
เจอเป็นหนึ่งตัวแล้วอะทุกคน ไม่น่าเลย
กรณีการแจกดิจิทัลวอลเล็ตไม่ตรงตาม
เจอไปหนึ่งตัวแล้วเจ้าหมูที่เหลือยังไม่เจอ
เท่าที่ตรวจสอบมาจนถึงปัจจุบันการแจกเงิน10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยไม่เป็นไปตามที่ประกาศไว้ในตอนหาเสียง นะเพราะตอนนี้กลายเป็นแจกเงินสด แล้วตอนนั้นในทั่วหน้า ไม่ใช่โครงการเพื่อ เกี่ยวกับผู้ยากไร้อะไรนะมันต้องทั่วหน้าได้ทุกคนอายุ18ขึ้นไปแต่ตอนนี้กลับแจกเฉพาะกลุ่มดิจิทัลก็ไม่ใช่กลับเป็นเงินสดด้วยซ้ำคุณสนธิยาบอกว่ากรณีนี้ขัดรัฐธรรมนูญและขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งปี61มาตรา 43 วงเล็บ1 วงเล็บ2วงเล็บ5จึงมายื่นร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ต้องไป สรุปสกุลโคตรเยอะเลย เฮ้ยจะกินนี่แกะ ปรสิตไหม โอ้โหแต่ปรสิต
ว่า1 การกระทำนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
เยอะมากแถวนี้
และขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสปี
ปรสิตเยอะมากจะแกะน้อย
61ในมาตรา 73 หรือไม่ และ2 หากศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องนี้ขอให้ศาลวินิจฉัยสั่งให้แพทองธารชินวัตรยุติการปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะพิจารณาแล้วเสร็จ
แกะแทนได้ไหม แกะแทนได้ไหม แกะแทนได้ไหมแกอย่ามาใกล้ ป้า
ผมเรียกร้องถ้าศาล
ป้า ไป ออกไป
รัฐธรรมนูญรับเรื่องนี้
ไป
ผมขอให้ศาล
ไป ไป
พิจารณาและวินิจฉัยสั่งให้
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไปยุ่งกับตัวอื่นไปยุ่งกับตัวอื่น
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรียุติการปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าคำวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องนี้จะแล้วเสร็จ
ไอ้ปรสิต 1 วันครบแล้วได้1 วันแล้ว
และ
แกไปกัดตัวอื่นแกอย่ามากัด
ผมได้รับ คำชี้แจงจาก
ไอ้บ้านี่ดิแกอย่ามากัดไอ้ปรสิตบ้า
เจ้าหน้าที่ที่รับหมายเขาบอกว่าจะใช้เวลาไม่เกิน 30 วัน นะครับ
คุณสนธิยาบอกว่าตนสนับสนุนรัฐบาลนะ
แต่ตะกี้นี่มันไม่ได้กัด
ถ้าเกิดว่ารัฐบาลแจกเงินครบตามที่หาเสียงเอาไว้ มองว่าการแจกเป็นกลุ่มๆแบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับคนจ่ายภาษี
ทีนี้ทุกคนไม่ต้องหรอกผมเห็นตัว
ที่ต้องเอาเงินภาษีไปแบ่งให้กลุ่มอื่นก่อนจนตอนนี้รัฐบาลกำลังมีแนวคิดขยับการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้น
ที่รู้ว่าเห็นปรสิตจะเป็นหมูไปหนึ่งตัวแล้วว่าทุกคน
เหตุผลเหล่านี้จึงเรียกได้ว่ารัฐบาลมีปัญหาเรื่องการนำเงินมาแจกในนโยบายประชา
ปรสิตหมูจะมีปรสิตมาหรือเปล่า
5% อย่างแน่นอนค่ะ
ทุกคนอุ้ย
ล่าสุด นายชูวัฒน์นายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความ
ไอ้บ้าเอ้ยทำไมตะกี้นี้มันไม่มีทำไมเพิ่งมี
พร้อมภาพนะคะผ่านเฟซบุ๊กเป็นภาพที่นายกเนี่ยนั่งคุย
อุ้ย แกะกระปัวทุกคน
กับที่ปรึกษานโยบายของนายกซึ่งมีคุณพันศักดิ์บุญยรัตน์เป็นประธานที่ปรึกษา
ตะกี้นี้ผมตกใจทุกคน แกะกระปัวมันจากไหนเนี่ยเอ้ย
และมีคุณวิชัยชุนหวชิระ
มาช่วยผมด้วยมา
รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นั่นน่ะสองตัวนั่นน่ะ
นั่งอยู่ตรงข้ามกับนายก
คุณมา ช่วยผม
ร่วมวงพูดคุยกัน
ไปกัดมาด้วยไปอย่ามากัดฉันฉันเลือดจะตายแล้ว
ระบุว่าเป็นข้อมูลจากพี่น้องประชาชนต่อเรื่องแวต
เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ
15% วันนี้ได้พูดคุยหารือกันในประเด็นดังกล่าวแล้ว
นี่มัน โอ้ยไปไม่อยู่แล้ว
กับท่านรองนายก แล้วก็
ไม่อยู่แล้วไปแล้วจ้า
คณะที่ปรึกษานโยบายของนายกด้วยเพื่อความชัดเจน
ไม่อยู่แล้วอย่ามากัดฉัน
นายกขอสรุปดังนี้นะคะเพื่อชี้แจงต่อประชาชน
จะไป เออ
ข้อ 1 คือไม่มีการปรับแวตขึ้นเป็น
ไอ้สัตว์
15% ข้อ
โอ้โหตะกี้นี้ทุกคน
2 กระทรวงการคลังกำลังศึกษาการปรับโครงสร้างภาษี
เดี๋ยวผมไปที่เดิมก่อน
ซึ่งต้องมองทั้งระบบให้ครบทุกมิติ และเป็นธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ข้อ 3 การปรับโครงสร้างภาษีของประเทศอื่นใช้เวลาศึกษาและปรับตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ตะกี้นี้ผมตกใจจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นผมตกใจจริงๆครับทุกคน
บางประเทศใช้เวลาปรับเปลี่ยนมากกว่า 10 ปี
อันนี้ผมพูดจริงผมตกใจจริงๆ
ข้อ 4 นโยบายหลักของรัฐบาล คือการลดรายจ่ายของประชาชน
เก๋บ้าดิ
ลดรายจ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพของภาครัฐควบคู่ไปกับการหาโอกาส
แกมาทำอะไรตอนนี้เนี่ยไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเอาจริงดิเดี๋ยวครั้งเดียวกลายเป็นเพื่อนกันเลยเหรอ
สร้างรายได้ให้ประชาชน ทั้งหมดนี้เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนคนไทย
สวย
นายกบอกว่าขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะคะว่าการทำงานของรัฐบาล
ไอ้บ้าเฮ้ย เอ้ยแกเป็นตัวอะไรอ่ะ ติดพิษติดพิษ
เราดำเนินการด้วยความรัดกุม
ติด
รับฟังทุกภาคส่วน และยึดประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง
ไอ้ไฟดิ้งปอเตอร์ไซค์
เพื่อทำให้ประเทศเราของเราทุกคนค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ เพราะว่าคนที่ออกมาพูดเนี่ยก็คือรัฐมนตรีคลังด้วยซ้ำ
เฮ้ย ไฟดิ้งปอเตอร์ไซค์
แล้วก็พูดในงานปาฐกถาอย่างเป็นทางการของ
ทีนี้แกะกับเวอร์จากไหนไม่รู้
กลายเป็นว่าพูด
สงสัยมันว้ามามั้ง
แบบนี้ มันทำให้คนตื่นตระหนก และหลายคนก็คิดว่าแกไม่จริง
ผมตกใจจริงๆทุกคน
แต่บอกศึกษาอยู่
ทุกคนอย่ามาบอกว่าผมพูดลิงผมตกใจจริงๆครับ
แต่ศึกษาอยู่เนี่ยคนก็อยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วมันจะยังไง นะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ยืนยันว่าจะไม่ขึ้นแวตเป็น
ทุกคนเชื่อผมได้
15% นะครับ ทีนี้มาที่เรื่องร้อนเรื่องหนึ่งนะครับ
ถ้าคนทุก คนไม่เชื่อผมก็ลองดู
ก็คือกรณีคุณธีรธรรม
ไอ้บ้านี่ดิ แก
ที่มันมีเสียงหลุดคลิปเสียงหลุดออกมาว่า
ปัตตลาย นี่ดิ
ไป
แกมาทำอะไร
ต่อรองกับบอสบอกว่า เรียกเงิน20 ล้านนะ
สวิปโกนเอาชีวิตรอดจะเป็นบทสวิ
มาที่ส่วนใหญ่จะไปออกรายการโหนกระแส
วายมันไม่ถึงวายวายวาย
นะครับและเขียนเรื่องมีปัญหาอะไรว่ากันไป
ไม่ใช่อะไรน้อยๆเหรอ
นะครับปรากฏว่า วันนี้คุณเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กองปราบแล้วนะครับ
ไปก่อนจ้าไปละจ้าไปละจ้า
ที่ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วก็บอกที่ผ่านมานะผมเนี่ยโดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์หลายเรื่องเลย
จะไปทางไหนก็แล้วแต่เลย ไม่สนไม่สน ไม่สนโดนไปหนึ่งดอกครับ
แต่สุดท้ายผมชนะคดีตลอด นี่ไปฟังดูครับคุณรัฐภูมิโตคงทรัพย์หรือฟิล์มรัฐภูมิพร้อมกับทนายความครับก็คือทนายดังเลยฮะทนายประมาณเลืองวัฒนประวิตรมาที่กองปราบครับพบกับพันตำรวจเอกอเนกเตา
เฮ้ย ไม่มีแล้วเนาะ
รองผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามนะครับรับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันพยายามกรรโชกทรัพย์และหมิ่นประมาทกรณีมีคลิปเสียงร่วมกับเจ๊พัดคุณกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์
ลงไป ขอให้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
เรียกรับเงินจากบอสบริษัทไอคอนกรุ๊ป20
เต่าน้อย
ล้านบาทแล้วก็หมิ่นประมาท คุณหนุ่มกรรชัยหรือว่านายฟิล์มกำเนิดพลอยนะครับหลังให้ปากคำนานกว่า4
ผมจะไปตรงนั้นนะครับทุกคน
ชั่วโมงคุณฟิล์มก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อ บอกว่าโดนแจ้งไป2ข้อหาก็คือพยายามกรรโชกทรัพย์และหมิ่นประมาท หนุ่มกรรชัย
ไม่มีอะไรหรอกนะแถวนั้น
โดยตัวเองปฏิเสธทั้ง2ข้อหาหลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะนัดหมายวันให้มารายงานตัวอีกครั้งในช่วงปลายเดือนนี้พร้อมชี้แจงถึงประเด็นต่างๆว่าที่ก่อนหน้านี้หนุ่มกรรชัยโทรมา 3-4 ครั้งบอกให้ตัวเองยอมรับ
แถวนี้ไม่มีอะไรลงไป
เป็นการให้ตนเองยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำสู้นะฮะตนเองเป็นคนตรงๆผิดก็ยอมรับผิดแต่หากไม่ถูกตนเองก็ไม่ยอม
ต่อไปนะครับผมจะเป็นพวกสีทอง
เรื่องที่ผ่านมาตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเหมือนทุกคดีในชีวิตตนเองที่ผ่านมา
หม่อมฉันไม่จำเป็นต้องสละอะไร
ทุกคน
แค่เพียงเพราะว่า
เอ๊ะ นั่นมัน
อีแก้วไม่ได้รับโอกาสนั้น
ไอ้บ้าเอ้ยไปก่อนจ้าไปอยู่ละจ้าตรงนี้ขอให้ไม่มีฮัส
แต่เรื่องการเรียนถือว่าเป็นเรื่องน่า
แบบ นี้นะ ขอลองเถอะ
ฉันขอให้โชคดีแล้วกัน
แต่ตรงนี้ต้องหนีแล้ว หนี
ถ้าอย่างนั้นเธอคงอยู่ที่นี่อีกไม่นานก็คงต้องไป
ไปเลยก่อน ไปก่อนก่อนที่ไอ้สตีฟตัวนั้นมันจะเห็น
ท่านก็ทรงเสียดายแน่เพคะ
ไอ้แก่นี่มันยังมาใหม่
ไปนะ ฉันจะรั้งไว้ทำไม
สตีฟตัวนั้นไปยัง สตีฟตัวนั้นอะไปยัง แค่แน่ใจไม่จริงก็ขึ้นมาดิ ไปแล้วจ้า speed run speed run speed run
ใครที่ไหน
ไม่สนไม่สนไม่สน speed run speed run speed run เดี๋ยวจ้า
ผู้หญิงต้องใช้แปรงฟลามิงโก้กิน
speed run จ้า
เธอก็เป็นคนรับผิดชอบ
กระหม่อมขอประทานอนุญาต
หลัง
หนาวป่ะหนาวก็จะปิดพัดลม
ไม่ไม่หนาว
ท่านนั้นก็ผ้าห่มมาห่มเขาเนี่ย
ฉันก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนน้ำใจของนาย
ขอให้ไม่โดนขอให้ไม่โดน
นอกจากการมอบนามสกุลใหม่ให้กับเขา
โอเคไม่มีสักดอก ได้ยินไหม ได้เสียงเขาไอ้นี่ไหม
สวดมนต์
ใช่ แม่แถวนี้มีปรสิตเยอะจัง
กรุงเทพประกันชีวิตเชื่อว่าความใส่ใจมีได้มากกว่
นี่เกี่ยวครบทุกตัวเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นบทครีเอทีฟก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันมีคนละกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัว อันนี้หาไปเจอแล้ว อันนี้ยัง อันนี้ อะไรเนี่ย อ๋อ ยัง อันนี้ยัง หายังไม่เจอ แต่เราก็ถือว่าหาเจอแล้วนะเนี่ย <laughs> นี่ villager ยัง pink แล้ว cow แล้ว flying แล้ว cover แล้ว อินดิคายแล้ว sheep แล้ว ก็ไปว่าเหลือแค่ตัวนี้กับ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ไอ ตัวไหนนะ ตัวนี้ โอเค สามตัวนี้เนาะที่ยังไม่ได้เจอ จะหาสวยๆ ตัวนี้มันไม่ฆ่าล่ะ ตัวนี้แกไม่ฆ่าฉันหรอก เฮ้ยมีตัวดีหนึ่งตัวครับ
เนี่ยลูกอมอันนี้อร่อยมากเลยเนี่ยพี่ฟ้าเคยกินไหม
ไม่เคย
อร่อยใช่ไหมกินแล้วหนูจะชอบ
ตะกี้นี่เจอเป็นหนึ่งตัวแล้วครับ ตัวที่ยังไม่เคยกิน
เนี่ย เดี๋ยวปีใหม่เนี่ยแม่อาจจะได้มา
แต่ผมขอเปลี่ยนเป็นโหมดนี่นะครับ โหมด midnight
เดี๋ยวปีใหม่แม่ได้มาก็
เพราะผมอยากเจอ creeper ครับ อะไรนะ
เดี๋ยวปีใหม่อ่ะแม่เขาได้มาเอามาแบ่งให้ยาเม็ดนึงนะ
โอเค
สวัสดีครับถามว่าวันนี้เริ่มต้นที่ไทย นี่คือความใช้เส้นของเรา
ไอ้ทุกคน
ผมเชื่อใจรสชาติ
ตกใจจริงอยู่ใกล้ซะด้วย
มีร่องก
<laughs> ตกใจจริง กล้องสั่นเลย ทุกคน ไอเวียเชื่อว่า แกจากไหน ทีนึงกันจริง ผมพูดจริงก็ฝันจริงๆครับทุกคน
หน่อไม้ที่เอามาต้องเป็นหน่อไม้ป่าเท่านั้น
ผมก็ไม่น่าเลยอ่ะ
ซุปพริกแกงกะหรี่
อีแกปะ
ตอนนี้ขายไม่เกิน
เฮ้ยมีอีกตัวนึงทุกคน
40 บาท คุณหนึ่งบอกว่าที่ทำเพราะว่าทดลองซุปทำยากและทำเยอะ
ไม่พี่มันมาจากไหน
รสชาติจะเพี้ยน มีไหนแรงมากหน่อไม้ไหนรสชาติได้ไม่ออกหน่อ
หนึ่ง creeper
ก็จะไม่ขายเพราะหน่อไม้ที่อื่นรสชาติไม่ดีก็จะ
บ้านี่นี่แกอย่ามาใกล้ฉัน
ให้กลายเป็นของ
แกอย่ามาใกล้ฉันแกอย่า ทุกคนผมตายเลยนี่โอ้ยโอ้ตายอีกแล้ว
คุณวิโรจน์ยืนยันชาวบ้านที่มา
บอกว่า มาเก็บหอยที่นี่ได้2 วันแล้ว แล้วตอนนี้ขึ้นสู่ความหอยหวานในการเก็บไหม
จะสำรวจดูดิ อาจจะมีตัวอะไรแปลกก็ได้
ตอนนี้เก็บได้ไปเกาะ70 กิโลแล้ว
เฮ้ย
ขายได้ราคากิโลละ 20 บาท
นี่หลุมอะไรเนี่ย
คุณวิโรจน์บอกว่าวันที่ฝนตก
มีอะไรหรอมั้ง
ไม่มีอะไรทำก็จะมาเก็บหอยที่นี่ทั้งวัน
เอ๊ะ นี่
หอยหวานทำอาหารได้หลายเมนู ที่วิโรจน์พิสุทธิ์ก็ทำเป็นเล่นขายหอยที่ฟรีด้วย
ไอ้บ้านี่เอ๊ะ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 
และไปไปกลับ
ใหญ่มาจากไหนเฮ้ยอย่ามาใหญ่ ไม่ยุ่งนี่รำคาญด้วย
วันนี้ได้กิโล กิโลละ20 บาทครับ มันก็เลยทดสอบก็ต้องเตือนนะครับต้องใช้สุดยอดแบบ
ทุกคนผมตายอีกแล้วโอ
ไม่ได้รางวัลในขอนแก่น
้ย
และเฉลิมฉลองมหานครขอนแก่น
เนี่ย
คุณ
227ปี
ขอนแก่นที เนี่ยเมืองที่ฟีฟ่าไล่ก็เข้าเมื่อกี้เนี่ย
มาดูรักษาการมหานคร
ขอนแก่นเนี่ย
ตอนนี้มันก็เอ๊ะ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 นั่นอะไรวะ
ผู้ชายสวมเสื้อเหลืองดอกคูณ นุ่งสิ้นมัดหมี่สีเข้ม หรือผ้าสิ้นลายแทนแก่นคูน
What the fuck นี่เนี่ยมัน
ผ้าสบายและผ้าทำไมผ้าสบายแทนแก่นคูน
creeper นี่วะ
เก็บผมเรียบร้อยพร้อมติดดอกคูณไว้ด้านซ้าย
อุ๊ยอย่า
ผู้ชายสวมกางเกงสีดำเสื้อเหลือง
ผ้าถุงสวยใช่ไหม
วายวายวายระเบิด
หรือผ้าลายแทนแก่น
<laughs> เอ๊ะแต่ว่าระเบิดมันใหญ่ดีนะ
บางคนสวมชุดผ้าไทยประจำ
เพราะว่าไอ้ตัวตะกี้นี้คือ
เป็นชุดประจำของคณะ
ไอ้ นี่อะดิ
ชุดนักเรียนและชุดนักศึกษา
นี่ตัวของตัวนี้เหรอ อะไรอ่ะ
มากันเป็นหมู่คนแต่ทุกคนต่างได้พร้อมเพรียงสวยงาม
ไอ้บ้านี่นี่
ผมบันทึกภาพมาอย่างดี
แกมานี่แกมานี่ซอมบี้แกมานี่ซอมบี้ซอมบี้แกมานี่
เทศกาลไหมนานาชาติมีถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ครับ
ซอมบี้แกมานี่แกมานี่มานี่มานี่ ไอ้ creeper ไว้ จะดูการทำของพวก
งานใหญ่มากครับไอ้ไฟสีดำเนี่ยมาร่วมกับทางเรา
ไอ้นี่ก็อีกคนหนึ่งครบ 100 วันแล้วมั้งนี่
นี่ครับต้นแบบ รัฐวิกตอเรียประเทศออสเตรเลีย มาถึงที่นี่ทำให้ทราบว่าปกติรถสามล้อที่เรียกซาเล้งเก็บขวดเก็บกระป๋องขายไม่ได้มีเฉพาะในเมืองไทย ที่ออสเตรเลียก็มีครับแต่เป็นสี่ล้อสีเล็ก
อะไรอ่ะ
ชายคนนี้ชื่อไบรอัน สจ๊วตทำอาชีพเก็บกระป๋องเก็บขวดขายมากว่า 30 ปีแล้ว ในรอบ1 ปีที่แล้วเขาเก็บกระป๋องได้มากกว่า 100,000 กระป๋อง เขาเลือกเก็บเฉพาะกระป๋องและขวดที่เข้าเกณฑ์ที่เครื่องรีไซเคิลของรัฐวิกตอเรียจัดเตรียมให้ซื้อ ขายได้ชิ้นละ10 เซนต์หรือ2 บาท 25 สตางค์ โดยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว รัฐวิกตอเรียมีโครงการนำกระป๋องหรือขวดใช้แล้วมาแลกเป็นเงินเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม
แก
โดยมีการตั้งเครื่องซื้อกระป๋องและขวดไว้ตามจุดต่างๆไบรอันนำไปใส่เครื่องซื้อกระป๋องและขวด
กระโดดนะใช่ไหม โดดนะนี่กระโดดนะ
ได้เงินมากว่า 10,000 ดอลลาร์ หรือ 225,000 บาท
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับเพราะเราจะจัดการตัวนั้นก่อนบ๊ายบาย
เงินที่ได้จากการเก็บกระป๋องและขวดขาย